เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วค่ะอยู่กับขวัญอุษามณีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกระเป๋าวันนี้เป็นไงบ้างกระเป๋าวันนี้
สวัสดี ก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าใบเดิม แต่ว่าพอเรามาออกกองเราก็จะมีของเยอะขึ้น
อืม
Okay.
อะไรเงี้ยคือกระเป๋าบางคนอาจจะแบบว่าใส่ของได้ไม่เยอะกลัวเสียทรง แต่เรารู้สึกว่าของเรามีไว้ใช้ แล้วอันเนี้ยที่ขวัญชอบคือ มันเป็นโครงที่เขาบังคับอะค่ะ เราจะใส่ของเยอะขนาดไหนเขาก็จะเป็นทรงเนี้ย
อ่า อ่าส่งไม่เสีย
ไม่เสียทรงแต่แต่กระเป๋าจะเสียเอา
อืม จะได้แคร์เพราะเราซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาเก็บ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าซื้อมาเราไม่ใช้เราก็จะแบบ
ซื้อทำไมจ๊ะ
พัง
อืม
พี่หวาหยิบเองไหม
อ่ะ
ให้พี่หวาหยิบเองดีกว่าพี่หวาจะได้แบบว่าอะไร อะไรยังไง
อนุญาตแล้วนะคะคุณขา ชิ้นต่อไปค่ะคุณขา
ค่ะ
อ่ะโทรศัพท์มือถือ
ใช่ปกติโทรศัพท์มือถือจะมีสองเครื่องแต่ว่าตอนนี้อีกเครื่องนึงไปวางอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
อ้าวโดนจุ๊บเหรอ
<laughs> ไม่ไปวางอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะว่ามันเยอะไง
อุ้ยไลน์ใครมา
เบลอไป
ผู้ชายหรือเปล่า
ก็ต้องผู้อยู่แล้ว
สวยจังเลยอ่ะ
มีทั้งผู้มีทั้งเพื่อนมีทั้งงาน
ทำไมไม่เปิดฉันเห็นบ้างอ่ะ
ครบไม่ต้องเห็นหรอก
ฉันก็อยากรู้ไงคุณ
อยากรู้ไปหมด
อะไรอะคุณ
อันนี้จะเป็นขนมขนมของเรา
ขนมลดลดราคาด้วยป่ะ
ใช่
ขนมลดราคาด้วยอะคุณ
คือ <laughs> อ้าวเราต้องอยู่อย่างประหยัดเราจะอยู่แบบสิ้นเปลืองทำไมไม่ได้แล้วยุคสมัยนี้
ไม่ได้เนาะนางเอกก็ต้องแบบว่า save นิดนึงกลัวอ้วนเหรอ
คือ กลัวอ้วนเพราะว่าขึ้นเลขสามอะไรอะไรก็จะเปลี่ยนไป
อ้าว
เพราะฉะนั้น
คุณเลขสามเลยก็เปลี่ยนไปแล้วฉันล่ะ
เปลี่ยนไปตั้งนานแล้ว
คือยังไงฉันท้องจ้ะชิ้นต่อไปเธอแว่นตาเอาแว่นตา
ใช่คือขวัญเป็นคนชอบสีขาวและเราจะเป็นคนชอบทรงเนี้ยทรงแคทอายคือบางทีเราไปหาคุณหมอกับคุณแม่บ่อยๆอ่ะ
อ่า อ่า
คุณหมอก็จะบอกว่าไม่ว่าจะมีแดดหรือไม่มีแดดถ้าเราออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยให้ใส่แว่นตลอด
Okay.
เพื่อที่ว่ารักษาคุณภาพของสายตาเรา
อืม
แล้วก็กันการเป็นต้อด้วยอันนี้เพื่อเรื่องสุขภาพนะต้อลมต้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามใส่เอาไว้ตลอดตอนนอนไม่ต้องใส่แหม
อ๋อ หรือเธอพรางตัวหรือเปล่าไปกับผู้ชายเธอพรางตัวใส่วงใส่แว่นปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยพรางตัวเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่
ทำไมฉันไม่เคยเจออะไปที่ไหน
ก็พี่หวาไปไหนขวัญไม่ไปที่นั่นนะ <laughs> เดี๋ยวโป๊ะเออเราก็แบบชอบเป็นคนชอบใส่แว่น
อ่าใส่แว่นปุ๊บใส่แมสปุ๊บออกปล้นได้เลย
อืม เรา ไม่ป้อนไม่ป้อนเราเป็นคนดีสิเราเราไม่ป้อน
เป็นคนดีนะคะ
ป้อนแม่อย่างเดียวพอแล้วอันนี้เป็นแบรนด์เราบอกว่า
ชอบสีนี้จังเลยอะค่ะสีอะไรคะเนี่
ใช่ ของยู ซี Cosmetic ค่ะรับไปเลยค่ะพร้อมโอนนี่เลขที่บัญชีไม่ได้เราทำแบบนั้นไม่ได้อย่างเงี้ย
ย อ๋อ เนี่ยสำคัญต้องมีไง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกเห็นป่ะ
ต้องติดตัว เครื่องฟอกอากาศ
ใส่กระเป๋ายังเปิดออนอยู่เลย งงมาก
แล้วพอใช้จริงคืออะไรแบตหมด
ไปหมด เยอะเยอะ
อ่านี่เซตนี้ power bank สายชาร์จ
ใช่อันนี้ power bank แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวตัวต้นเหตุที่ทำให้ทะเลาะกับแม่ตลอด
มาทำไมอะเธอ
แม่เป็นคนติดโทรศัพท์มาก
เออาแม่แบตหมด
แบตหมดแล้วก็มาใช้
มายืม
ยืมของเรา
เออาจุ๊บของลูก
ใช่
เธอเยอะจังเลยอะของเธออะ
เยอะไหม ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำยาบ้วนปาก
แล้วปากเหม็น
อย่า ไม่ใช่ คือเราเป็นคนชอบอะไรหอมๆนึกออกไหม
อืม
แล้วเวลาเราแบบ
เตรียมไว้ love scene อะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่เราไม่ love จริงๆอยู่แล้ว
ฉันเป็น stand-in ด้วยนะ
แต่ว่า
stand-in ฉันพร้อม
ฮะแต่
stand-in บอกพี่ชอตเลยฉันพร้อมเป็น stand-in เธอ
ได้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 เดี๋ยวบอกพี่ชอตให้เหมือนกันเป๊ะ
เธอของแน่นมากเลยอ่ะนี่ไม่หมดนะคุณขาแต่เวลาฉันจะหมดแล้วคุณคุณขา
ใช่เยอะเยอะ
อ่ะตอนนี้ผลงานเธอดีกว่าผลงานเธอมีอะไรบ้าง
อะค่ะก็ผลงานของขวัญนะคะตอนนี้ก็สามารถติดตามชมได้ค่ะทางเชนเลยเรื่องสามีเงินเอ๊ะทำไมไม่เอาแว่นออกอ่ะ ทำไมไม่มีใครเตือนน่ะ
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ใช่ ค่ะก็ติดตามชมผลงานของขวัญได้นะคะทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็น Club Friday ในตอนวาเลนไทน์นะคะ
อ่า
หรือว่าจะเป็นเรื่องสามีเงินผ่อน
แม่นาคกลับมารีรันแล้วก็คุณขา
โอ้ขวัญตกใจมากต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แบบให้การตอบรับของขวัญแล้วก็ย่านาคอะไรแล้วโดยส่วนตัวเวอร์ชันนี้ขวัญจะบอกว่า
อ่า
ให้คนไหนที่พลาดไปอย่างคราวที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราตอนนี้กลับมาดูใหม่
ผ่านทางช่องเก้า เอ็ม เอช ดี หมายเลขสามสิบค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จุ๊บแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอถุงพลาสติกหน่อย จะได้แยกกัน